The Echo device. We now have a ton of other settings that can be adjusted for the assistant and so on.
สวัสดี ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
But now I'm gonna talk about some of the specific things that you need to know
ตอนนี้ก็
about what the Echo can do to really maximize its capabilities.
จะสี่ทุ่มแล้วค่ะทุกคนแต่หิว
So first up, we have smart home capabilities.
ค่ะ ก็เลยลุกมา ทำก๋วยเตี๋ยว
So built into the Echo
ทานค่ะทุกคน
is a Zigbee and a Bluetooth Low Energy hub, as well as a new feature called SmartLock that will be coming out later this year.
แต่กิน ข้าวเย็น กับสามีไปช่วงประมาณสี่โมงเย็น ค่ะก่อนที่เขาจะ
So this allows you to use certain devices connected directly to this without needing to go and buy a SmartThings Hub
ไปทำงาน ค่ะ แต่กินตั้งแต่สี่โมงเย็นมันก็ หิวแล้วนะคะ หิวอี กรอบดึกค่ะทุกคน
or an Echo Plus,
ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลยทำ
any of those devices.
ก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ
So let's go ahead and show you how you can get this set up. Now, when you
ตอนนี้
สี่ห้าอืม
ทอดกระเทียมเจียวค่ะทุกคน จะทำก๋วยเตี๋ยว ทอดกระเทียมเจียวไว้ค่ะ
ชิวชิว
นี่ค่ะทุกคน จะสี่ทุ่มแล้วค่ะ เวลา
ครับครับ
หอมกระเทียมเจียวค่ะ
เออสิ
อันนี้เดี๋ยวลวกเนื้อหมูค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะลวกเนื้อหมู ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะทุกคน ส่วนอันนี้น้ำน้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน
No, no,
เพราะว่าในบ้านไม่มีอะไรเลย
no,
ทำอะไรกินง่ายๆเลยค่ะ
no.
นี่ค่ะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะทุกคน อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งนะคะ ค่ะ
Uh,
เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เราจะใช้ ใช้เอ่อเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เขาเอามาทำ ผัดไทยนะคะทุกคน เพราะเราหาเส้นเล็กไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่มีเส้นเล็กค่ะ เราก็เลยใช้เส้นที่เขาใช้ทำผัดไทยนะคะ นี่ค่ะ มันก็เลยดูใหญ่ๆหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ผัก นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราใส่น้ำซุปค่ะ ที่นี่อยากทาอยากอยากจะทานอะไรต้องทำกินเองค่ะทุกคน ไม่เหมือนที่บ้านเราค่ะ ที่นี่เดินออกไป ร้านขายของนี่อยู่ไกลมากเลยค่ะทุกคน มันจะเป็นโซนขายของต่างหากค่ะทุกคน ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราเดินไป สี่ห้าเก้าก็ ร้านขายก๋วยเตี๋ยว เดินไปอีกสี่ห้าเก้า เข้าเซเว่น เดินไปอีกสี่ห้าเก้า ขายข้าวราดแกง ไม่เหมือนบ้านเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ อยากกินอะไรต้องทำเอง ถึงเครื่องจะไม่ครบ มันก็พอบรรเทาความหิวได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะน้ำซุป น้ำซุปก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่คนอร์ แล้วก็ซอส แค่นี้เองค่ะ เป็นหัวไชเท้าอะไรก็ไม่มีค่ะ แค่นี้เองค่ะ น้ำซุป นี่ค่ะ เครื่องไม่ครบแต่มันบรรเทาความหิวได้ค่ะทุกคน ออกมาสูดอากาศข้างนอกนิดหน่อยค่ะทุกคน บรรยากาศยามดึกๆค่ะ อันนี้สี่ทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศยามดึกๆ จะห้าทุ่มแล้วค่ะ สี่ทุ่มสี่สิบกว่านาทีแล้ว ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ใส่น้ำซุปแล้วค่ะ ใส่ผัก อีกนิดหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ อืม เดี๋ยวชิมอีกก่อนค่ะ อืม ไม่อร่อยเลยค่ะ แต่ก็พอ บรรเทาความหิวได้ค่ะ รสชาติยังไงไม่รู้ค่ะ รสชาติแปลกๆ อืม รสชาติแปลกๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ บรรเทาความหิวได้ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ